ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ตัวเล็กครับแต่เป็นไฮโวลต์นะครับไฮโวลต์ก็คือใช้ไฟด้าน PV หรือว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ 90 โวลต์ ไปจนถึง 450 โวลต์นี่นะครับถ้าใช้ไฟแผงแรงสูงแบบนี้ก็เรียกว่าไฮโวลต์ครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ อาการก็คือว่าในภาคอินเวอร์เตอร์ ภาค DC to AC ช็อตนะครับก็เลยทำให้ภาค DC to DC ช็อตตามไปด้วยครับตอนนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่าใช้งานได้หรือยัง ขนาดก็พอดิบพอดีนะครับไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่เกินไปนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์ ตาม nameplate นะครับ รุ่น POW-HVM3.2H-24V นะครับรุ่นนี้บอกว่าเป็น 3,200 VA 3,000 วัตต์ ระบบ 24 โวลต์ ถ้าใช้โหลดเต็ม 3,000 วัตต์จะกินกระแสด้านแบตเตอรี่ที่ 125 แอมป์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะเห็นว่าเริ่มต้นที่ 90 โวลต์จนถึง 430 โวลต์ครับ max สูงสุด 450 นะครับพอดิบพอดีอยู่ที่ 240 โวลต์นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรที่เสียก็อย่างที่เห็นครับมี IGBT 5 ตัว แล้วก็มีบอสเฟตอยู่ 8 ตัวครับ IGBT ที่เสียอยู่จุดนี้นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วจากเบอร์เดิมนะครับเบอร์เดิมใช้เป็น 40 แอมป์นะครับ650 โวลต์ตอนนี้ใช้ 75 แอมป์ใส่เข้าไปเลยนะครับไหนๆก็จะเปลี่ยน แล้วราคา2เบอร์นี้นะครับเท่ากันครับระหว่าง 40 กับ 60 ก็เอา 75 ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ด Wi-Fi แล้วก็มีด้าน DC to DC นะครับ นี่ ตอนนี้ใช้เบอร์ใหม่นะครับเป็น 15T14 นะครับเบอร์เดิมก็จะใช้เป็นนี่เลยนะครับ NCEP 82H140 นะครับ82 โวลต์ 140 แอมป์ ตอนนี้ใช้ 150 โวลต์ 140 แอมป์ใส่แทนเข้าไปนะครับ เคยซ่อมมา 2-3 ตัวนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ถือว่าขนาดพอดิบพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป 3,000 วัตต์ระบบ 24 โวลต์ ตอนนี้ ต่อ switching ครับเข้าที่ขั้วแบตแล้วเพื่อจะทดสอบนะครับ และด้าน AC output นะครับ ผมก็ใช้ probe นะครับ scope ตรวจวัดดูว่าคลื่น pure sine ออกมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีโหลดเป็นหลอดไฟ100 วัตต์ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็จ่ายไฟเข้ามาที่ 25 โวลต์ 3 แอมป์ครับ ทดสอบเปิดเครื่องดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเสียงตุมตามอะไรหรือเปล่า เปิดนะครับ โอ้ หน้าจอขึ้นนะครับ หน้าจอขึ้นโค้ด 01 01 ก็แปลว่าไม่มีพัดลมนะครับ เดี๋ยวหาพัดลมก่อน ก็หาพัดลมมาต่อแล้วนะครับ ทดสอบดูอีกครั้งหนึ่ง เปิดนะครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ พัดลมหมุนตัวเดียว หน้าจอขึ้น พัดลมหมุน2ตัว ขึ้นโค้ด04อ๋อ ขึ้นโค้ด04แป๊บหนึ่ง ขึ้น BP แล้วนะครับ ก็แปลว่าเราตั้งกระแส switching น้อยไป น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มไปอีกนะครับ สัก 10 แอมป์ละกันนะครับ โหลดแค่100 วัตต์ ตั้งไว้ที่ 25 ยังขึ้น 04 อยู่นะครับ 04 ก็คือแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เอาละ เปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะตัดละขึ้น 04 อยู่นะครับ แต่โหลดนิ่งแล้วขึ้น pure sine สวยงามครับ นี่ เดี๋ยวขอลดแสงในห้องก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นหน้าจอชัดกว่าเดิม ขึ้น 04 เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับตั้งเป็น SUB ครับ ก็คือใช้แบตสุดท้าย ชาร์จ 30 แอมป์ APL use LT TTD 50 230 โวลต์ ชาร์จไฟฟ้า 10 แอมป์ ตัดไปใช้การไฟฟ้า 22 โวลต์ แล้วก็กลับมาใช้แบตที่ 27 โวลต์ตั้งชาร์จทางโซล่าแล้วก็ไฟฟ้า ปิดเสียง อันนี้แสดงหน้าจอ ไฟหน้าจอนะครับ 10 วิ แล้วก็ตัดครับถ้าถึง 10 วิหน้าจอก็จะดับ alarm ปิดไว้นะครับ บายพาสเปิดไว้ ดูแรงดันชาร์จนะครับ ตั้งไว้ที่ 28.2 โวลต์ลอยที่ 27.2 แล้วก็ต่ำตัดในขณะที่ไม่มีไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ จะตัดที่ 24 โวลต์แล้วก็ shutdown เครื่อง ก็เราตั้งไว้ที่ 25 นะครับ มันเลยขึ้นโค้ด 04 เดี๋ยวผมลองเร่งแรงดันนะครับ ในด้าน DC ดูครับ เพิ่มแรงดันแบตนะครับ ตั้งไว้สัก 26 27 หายไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันทางนี้ทางนั้นอยู่ที่การตั้งค่าเครื่องทั้งนั้นเลยนะครับ กับการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดพวกนี้ หน้าจอก็แสดงแบตเต็มนะครับ แล้วก็ใช้เฉพาะแบตจ่ายให้โหลดครับ โหลดใช้ที่ 103 วัตต์ นี่นะครับ ไม่รู้ว่า Boost Buck Converter ใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ โดยการใช้ Switching High Volt ครับ ลองชาร์จเข้าไปตอนนี้เอาไฟจาก Switching นะครับ ต่อเข้าที่ขั้ว PV แล้วนะครับ ขอตรวจสอบเรื่องความร้อนนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีความร้อน ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์ MOSFET แล้ว MOSFET ร้อนนะครับ แปลว่าตัว R ขา gate นะครับ ไม่ match กับตัวมันนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าใช้งานได้ครับ MOSFET ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ จาก 140 เปลี่ยนเป็น 140 เท่ากันนะครับ แต่โวลต์สูงกว่านะครับ รับได้ 150 นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้นะครับ หน้าจอมันจะปิดนะครับ แต่เห็นอยู่นะครับ ดับแค่ไฟเท่านั้นครับ เมื่อกี้ตั้งเป็น LOF เอาละครับ ตอนนี้ผมจะลองจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มนะครับ ผมจะจ่ายมาปกติเลย 200 โวลต์ ปล่อยมาแล้วนะครับ รอดูนะครับว่ามีการชาร์จหรือเปล่า คิดนานเหลือเกิน มีการชาร์จแล้วจะเห็นว่า switching ไม่มีการใช้ไฟเลย ผมจะลองเอาไฟจาก switching ลงนะครับ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ลง เมื่อไม่มีไฟจากโซลาร์เซลล์มาช่วยนะครับ ก็จะกินกระแสด้านแบตเตอรี่นะครับ ผมจะลองจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแผงโซลาร์เซลล์ใหม่นะครับ นี่จะเห็นว่าเริ่มใช้ไฟจากแผงเป็นหลักนะครับ นะก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับเครื่องนี้เหลือแต่ประกอบลงกล่อง แต่ตอนนี้ก็ตี 3แล้วนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับตี 3จริงๆ นี่นะครับก็ ขอตัวไปพักผ่อนแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้แหละครับ สายๆนะครับค่อยเอามาทดสอบกับแบตเตอรี่ลองโหลดหนักๆกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไง โหลดที่100 วัตต์ครับกินกระแสด้านแบตเตอรี่ที่5 แอมป์ครับ นี่กินกระแส5 แอมป์ครับ ความร้อนไม่เกิดก็ถือว่าไม่มีปัญหาใดๆนะครับถ้าทดสอบแล้วความร้อนเกิดขึ้นนะครับก็ อาจจะ ยังไม่ผ่านนะครับอันนี้ถือว่าผ่านแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ